ทุกประเทศนะครับมักจะมีเรื่องราวต่างๆที่เรียกว่าเป็นวิถีโดยเฉพาะเรื่องราวของวัฒนธรรมนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของใครของมันมีชาวต่างชาติรายนึงนะครับเขาได้ไปโพสต์สอบถามความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนอื่นๆเอาไว้นะครับโดยเขาโพสต์เอาไว้ว่าเฮ้ยทุกคนคุณไปเมืองไทยเนี่ยคุณเคยเจอเรื่องราวอะไรบ้างไหมที่คุณเนี่ยไม่สามารถพบเจอได้ในประเทศอื่นๆแน่นอนครับคำถามนี้มีผู้เข้ามาตอบคำถามไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าชาวต่างชาติแต่ละคนนั้นไปพบเจออะไรกันมาบ้างในประเทศไทยของเราครับคนแรกบอกนะครับว่าทุกคนฉันเนี่ยนะเคยไปเดินที่บริเวณสถานที่เที่ยวที่นึงแหละเป็นช่วงกลางคืนและฉันเนี่ยก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังโบกมือทักทายอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยฉันก็เชื่อว่าเขากำลังจะโบกมือทักทายคนทั่วไปฉันก็เลยแบบหันไปดูบ้างฉันต้องอึ้งและจึ้งมากเลยเพราะสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังโบกมืออยู่ไม่ใช่คนแต่เป็นช้างใช่ฉันเห็นช้างตัวหนึ่งเดินไปเดินมาอยู่ระแวกนั้นฉันตกใจมากเลยว่าเฮ้ยกลางคืนแบบนี้ทำไมมีช้างมาเดินเล่นกันแบบนี้ได้ยังไงแล้วช้างเนี่ยมันมายังไงวะเนี่ยแล้วก็มีคนไปตอบกลับนะครับบอกว่าคุณเห็นจริงๆใช่ไหมตาลายหรือเปล่าจากนั้นนะครับคนที่มาแชร์คนแรกก็บอกว่าฉันเห็นจริงๆฉันขยี้ตาแล้วนะแต่ยังไงก็ยังคงเป็นช้างอยู่ดีคุณพระช่วยท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันก็เจอเหมือนกันคืออย่างนี้ฉันเนี่ยได้ไปเที่ยวที่บ้านพ่อแม่ของแฟนของฉันและฉันก็เห็นว่าบ้านของพวกเราเนี่ยอยู่ที่ริมคลองวันนี้คืนดีฉันก็เห็นว่าพ่อแฟนของฉันเนี่ยก็มีการเอาตาข่ายไปผูกระหว่างสองฟากฝั่งของคลองนั้นฉันก็เข้าใจว่าเขาน่าจะเอาตาข่ายไปดักจับขยะหรืออะไรทำนองนี้แต่เวลาผ่านไปไม่นานฉันสังเกตเห็นว่าพ่อแฟนของฉันเนี่ยเขาได้ดึงตาข่ายขึ้นมาพร้อมกับปลาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยที่สำคัญเนี่ยนะมีปลาตัวหนึ่งตัวใหญ่มากฉันว่านะตัวนี้เนี่ยน่าจะมีความยาวประมาณ1เมตรน้ำหนักประมาณ10กิโลกรัมคือลักษณะของมันเนี่ยคล้ายกับปลาแซลมอนเป็นอย่างมากเลยสุดท้ายเนี่ยเขาทำแบบนี้จนถึงตอนเช้าแล้วพบว่าทั้งคืนเนี่ยเขาหาปลาได้ประมาณเกือบ300กิโลกรัมแน่ ฉันจึ้งและอึ้งมากว่าเฮ้ยครอบครัวของแฟนฉันเนี่ยเจ๋งมากไปเลยแล้วก็มีคนไปถามนะครับบอกว่าแล้วคุณได้กินมันไหมรสชาติเป็นยังไงบ้างซึ่งคนที่2ก็ไปตอบกลับนะครับบอกว่าฉันไม่ได้กินหรอกเพราะว่าพวกเขาเนี่ยดักจับปลาพวกนี้เอาไปเพื่อขายไม่ได้เอามาเพื่อกินแล้วก็มีคนที่2นะครับไปตอบกลับอีกทีเดียวบอกว่าแหมพอคุณพูดถึงปลาแซลมอนแล้วก็ฉันก็อยากจะลองชิมเลยนะรสชาติปลาที่ว่านั้นมันคือรสชาติยังไงแตกต่างจากปลาที่ประเทศของเราขนาดไหนท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันคิดว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นโมเมนต์ที่ฉันไม่เจอที่ไหนมาก่อนในโลกนี้เลยก็ว่าได้คือฉันเนี่ยไปเที่ยวที่เกาะเกาะหนึ่งเหมือนกันแล้วก็สังเกตได้ว่าบนเกาะนั้นมันมีร้านสะดวกซื้อที่เป็นร้านสะดวกซื้อเจ้าเดียวกันเหมือนกันเป๊ะแต่ สองร้านเนี้ยอยู่ห่างกันไม่ถึง 15 ฟุตด้วยซ้ำแน่นอนว่างงว่าทำไมไม่เปิดสาขาเดียวทำไมเขาต้องเปิดคู่กันแบบ2สาขาหรือพวกเขาต้องการเปิด2สาขาแยกกันเพื่อแข่งกันอย่างนั้นเหรอหรือยังไงเนี่ยแล้วก็มีคนไปตอบกลับนะครับบอกว่าไม่ต้องแปลกใจหรอกร้านสะดวกซื้อเหล่านี้พวกเขาก็อาจจะเป็นเหมือนกับคู่แข่งขันกันถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าเดียวกันแบรนด์เดียวกันแต่เปิดตรงข้ามกันก็มีมาแล้วบางที่เนี่ยนะเปิดติดกันก็มีนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยจ้าคนต่อมานะครับได้แชร์ประสบการณ์เอาไว้โดยบอกนะครับว่าที่ประเทศของฉันเนี่ยนะการที่จะให้สัตว์เลี้ยงแมวหมาอะไรก็แล้วแต่มาเดินเล่นกลางที่สาธารณะเนี่ยเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากแต่ที่นี่เนี่ยโอ้โหสุดยอดไปเลยทั้งหมาทั้งแมวอะไรก็แล้วแต่สามารถวิ่งกันได้อย่างอิสระตามพื้นที่ต่างๆฉันจึ้งมากเลยกับสิ่งนี้ที่สำคัญเนี่ยนะฉันก็เคยเห็นนะว่าแมวเนี่ยมันก็อยู่ในบริเวณกลางแดดก็ว่ามันน่าจะร้อนบ้างแหละน่าสงสารพวกเขาเนาะที่แมวต้องไปอยู่กลางแดดอะไรอย่างนี้แต่คุณเชื่อไหมบางครั้งพวกมันก็ฉลาดนะวิ่งเข้าห้องแอร์ซะอย่างนั้นเรื่องนี้โอ้โห มันสุดมากเลยทุกคนคนต่อมานะครับบอกว่าในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฉันก็เคยไปที่กรุงเทพมหานครและฉันก็เห็นว่ามันมีพ่อค้าคนหนึ่งได้เดินเข็นรถขายอะไรมาเรื่อยๆฉันด้วยความอยากรู้ก็ชะเง้อหน้าไปดูฉันต้องตกกระจายเพราะว่าบนรถเข็นคันดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่เป็นอาหารทั่วไปแต่ว่ามันเป็นแมลงทอดที่สำคัญเนี่ยฉันพบว่ามันมีตั๊กแตนทอดด้วยและคนขายก็ถามฉันว่าอยากจะลองกินไหมซึ่งฉันก็คิดว่านี่เป็นครั้งแรกที่มีคนเอาอะไรแบบนี้มาถามว่าจะกินหรือไม่กินฉันจึงมองว่านี่มันคือความ Amazing มากๆเลยคนต่อมานะครับบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยนะฉันรู้สึกฉันร้อนและก็หายน้ำไปอย่างมากฉันก็เลยเข้าไปที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งเลยบอกว่าอยากกินน้ำอัดลมเย็นๆจังเลยคุณเชื่อไหมสิ่งที่แม่ค้าทำก็คือแม่ค้าเนี่ยเอาถุงพลาสติกขึ้นมาใบหนึ่งแล้วก็เอาถุงใบเนี้ยไปใส่น้ำแข็งจากนั้นก็ลินน้ำอัดลมใส่ลงไปพร้อมกับมัดหนังยางให้ฉันเนี่ยเกี่ยวที่นิ้วสิ่งนี้ทำให้ฉันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่าตะลึงเป็นอย่างมากและฉันก็อึ้งไปเลยตั้งแต่วันนั้นท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันไปเที่ยวที่เกาะเกาะหนึ่งและฉันก็รู้สึกได้ว่าบางเกาะบางที่นั้นเนี่ยฉันคิดว่าการจัดการขยะอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนี่อาจจะเป็นโมเมนต์ที่ฉันรู้สึกว่าอาจจะจึ้งนิดหน่อยสำหรับฉันก็เป็นได้นะคนต่อมานะครับได้บอกเอาไว้ว่าสำหรับฉันเนี่ยนะเรื่องจึ้งๆก็คือฉันสังเกตเห็นว่าพนักงานออฟฟิศส่วนใหญ่พวกเขามักจะนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานกันในตอนเช้าและบางคนก็ยอมซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์วินโดยพวกเขาบางคนเนี่ยไม่ได้นั่งคร่อมนะแต่นั่งหันข้างยิ่งไปกว่านั้นก็คือพนักงานออฟฟิศบางคนที่เป็นผู้หญิงนั่งหันข้างท้ายรถมอเตอร์ไซค์วินเนี่ยพวกเธอยังสามารถเล่นมือถือบนรถมอเตอร์ไซค์ได้อีกด้วยสิ่งนี้ไม่น่าเชื่อว่าพวกเธอจะ strong กันได้ขนาดนี้ท่านต่อมาบอกนะครับว่าเฮ้ยในสถานการณ์แบบนี้สภาพการจราจรแบบนี้ในกรุงเทพมหานครทำไมผู้คนแทบจะไม่บีบแตรกันเลยจากนั้นก็มีคนไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่า ฉันคิดว่าบางคนอาจจะหงุดหงิดได้ง่ายก็ได้นะเมื่อมีคนบีบแตรใส่และอาจจะตามมาด้วยการ fighting กันเกิดขึ้นบนถนนน่ะท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันเนี่ยนะเคยไปสั่งน้ำเก๊กฮวยมีฟองนะมาแก้วหนึ่งแต่ฉันอึ้งมากเลยนะเพราะพวกเขานั้นเทน้ำแข็งใส่ให้ด้วยจากนั้นก็รินน้ำเก๊กฮวยมีฟองลงไปฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงกินแบบนั้นท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันเคยเห็นช้างหลายเชือกหลายตัวเลยนะที่พวกมันนั้นถูกจัดส่งท้ายรถบรรทุกซึ่งฉันก็อึ้งมากว่าพวกเขานั้นทำได้ยังไงท่านต่อมาบอกนะครับว่าการได้เห็นช้างเดินไปเดินมาในเขตเมืองนั้นเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากท่านต่อมาบอกว่าฉันคิดว่าเรื่องน่าจึ้งของไทยก็คือเรื่องของอากาศนะเพราะที่ประเทศของฉันอย่างนอร์เวย์เนี่ยนะมันติดลบ10องศาเซลเซียสในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยคุณพระช่วยบางเดือนไปถึง40องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวฉันจะบอกว่าตอนที่ลงจากเครื่องบินมาโอ้โห รู้สึกได้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนท่านมาบอกนะครับว่าฉันเนี่ยนะเคยเดินทางไปที่ประเทศไทยและก็ถึงประเทศไทยเวลาประมาณตี 4ฉันคิดว่าทุกคนคงนอนหลับกันหมดแล้วแต่ไม่น่าเชื่อระหว่างทางที่ฉันเนี่ยนะเดินทางไปโรงแรมก็พบว่ามีหลายคนยังไม่นอนแต่พวกเขาก็ยังคงใช้ชีวิตแบบสบายๆนั่งชิลรีแลกซ์กันอยู่อีกด้วยท่านต่อมาบอกนะครับว่าการที่ฉันได้เห็นตัวเงินตัวทองเดินไปเดินมาในประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องราวที่น่าจึ้งเป็นอย่างมากเลยนอกจากตัวเงินตัวทองแล้วเนี่ยบางครั้งก็ยังมีแมวและสุนัขอีกท่านต่อมาบอกนะครับว่าสำหรับฉันแล้วเนี่ยฉันไม่เคยเจออะไรที่เป็น moment ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเท่าไหร่นะหรือว่าพวกเราอาจจะมีความคล้ายคลึงกันก็ได้คนต่อมาบอกนะครับว่ารถเข็นแมลงทอดยังไงล่ะนี่คือความแปลกใหม่สำหรับฉันเลยท่านต่อมาบอกนะครับว่าคนไทยน่ารักฉันว่านี่แหละคือเอกลักษณ์เลยล่ะท่านต่อมาบอกนะครับว่า moment ที่ฉันประทับใจก็คือการที่เดินไปไหนก็แล้วแต่ฉันมักเจอตลาดนัดเต็มทุกที่ไปหมดอยากกินอะไรก็ได้กินนอกจากนี้ยังมีของแปลกๆให้กินด้วยอย่างเช่นแมลงทอดน่ะท่านต่อมาบอกนะครับว่า moment ที่ฉันชื่นชอบก็คือคนไทยนี่แหละเพราะพวกเขานั้นมักจะชวนฉันไปกินข้าวไปไหนมาไหนตลอดและบางครั้งพวกเขาก็เลี้ยงข้าวฉันด้วยนอกจากนี้พวกเขาชอบเอาอกเอาใจชอบซื้ออาหารให้ฉันกินตลอดเวลาซึ่งแตกต่างจากประเทศของฉันที่บางคนมีความเข้มงวดและไม่ทำแบบนี้อย่างแน่นอนซึ่งทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลยก็ว่าได้นะครับกับความประทับใจ moment ที่พวกเขานั้นได้สัมผัสและรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นแค่ที่ไทยเท่านั้นซึ่งก็จัดว่าเป็นวิถีไทยอันน่าทึ่งนะครับที่ฝรั่งต่างชาติชอบกันเป็นอย่างมากเลยและคนไทยหลายคนฟังดูแล้วก็รู้สึกว่านี่แหละคือความใจฟูที่คนไทยแต่ละคนนั้นได้สร้างชื่อเสียงเอาไว้ให้กับประเทศไทยไว้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนะครับดูคลิปมาถึงจุดนี้แล้วนะครับรู้สึกอย่างไรกันบ้างประทับใจไหมใจฟูไหมหรือว่าตัวเองเนี่ยเคยไปสร้าง moment อะไรให้ต่างชาติชื่นชอบเอาไว้บ้างหรือเปล่าคุณสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องของแอดมินวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ครับผมแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกล่าวสวัสดีครับ